อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญัง มรณัง สุเว เจริญพรเด้อ สำหรับกลุ่มบ้านโนนสมบูรณ์ของเฮา บุญหรือกุศลทั้งหลายนี่ เฮาเฮ็ดไว้ตั้งแต่บัดนี้เดี๋ยวนี้ เพราะเราไม่รู้ว่าความเจ็บไข้ได้ป่วย หรือความตายกับวันพรุ่งนี้ สิ่งไหนจะมาถึงก่อนกันนะ สำหรับเกาะสมุยกับเกาะไทยยูเนียน สายผ้าป่า ทางพี่สาวของอาตมาภาพก็แจ้งจำนงว่าจะโอนเงินมาในวันอาทิตย์ที่จะถึง ก็แจ้งให้ทราบ มีสองสาย เกาะสมุยก็พี่เขย ไทยยูเนียนก็พี่สาว ตอนแรกบอกว่าจะโอนเป็นซองมา อาจารย์ว่ามันไม่เหมาะ อันตราย มุมมืดมันเยอะ มุมมืดมันเยอะ ซองอาจจะไม่ถึง บัญชีก็เป็นบัญชีวัด โอนไปให้แล้วบัญชีวัด บัญชีวัดนี่เป็นส่วนกลาง เพื่อส่วนกลาง เพื่อความสบายใจทั้งสองฝ่าย ประมาณนี้นะ สุดท้ายก็ขอให้มีเงิน มีเงินแล้วก็ใช้เงิน ใช้เงินแล้วก็ใช้ให้เป็นประโยชน์ อย่าให้เกิดโทษ อัจเฉวะ กิจจมาตัปปัง โก ชัญญัง มรณัง สุเว เจริญพร